バンコク都心で爆発。死傷者多数。爆弾テロか、にせんじゅうごねんはちがつじゅうしちにち、月曜日。じゅうくじよんじゅうきゅうふん、タイ時間、都心、都心、都心。
โทชินแปลว่าใจกลางเมือง
バンコク都心、バンコク都心、バンコク都心。
บางคคุโทชิน แปลว่าใจกลางเมืองกรุงเทพ
爆発、爆発、爆発。
บัคุฮัตสึ แปลว่าการระเบิดหรือการประทุ
バンコク都心で爆発。バンコク都心で爆発。バンコク都心で爆発。
บังคุคุโทชินเดบัคุฮัตสึแปลว่าการระเบิดใจกลางกรุงเทพตัวช่วยได้ใช้สำหรับต่อท้ายคำนามหรือคำในลักษณะเดียวกันกับคำนามเพื่อแสดงสถานที่สถานการณ์สภาพกรอบเวลาสาเหตุวิธีการเป็นต้น
死傷者多数。死傷者多数。死傷者多数。死傷者、死傷者、死傷者。
ชิโชชะแปลว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากตัวอักษรคันจิมีทั้งคำว่าเสียชีวิตและบาดแผลและคนจึงแปลว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
多数、多数、多数。
ทซือแปลว่าจำนวนมากฉะนั้นชิโชชัทซือจึงแปลว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก
死傷者多数、死傷者多数、死傷者多数、爆弾、爆弾、爆弾。
บักคุดันแปลว่าระเบิด
テロ、テロ、テロ、テロリズム、テロリズム、テロリズム。
เทโรหรือเทโรริซึมุแปลว่าผู้ก่อการร้ายมาจากภาษาอังกฤษว่า
Terrorism, terrorism, terrorism.
แปลว่าการใช้ความรุนแรงเพื่อข้อเรียกร้องทางการเมือง
爆弾テロか、爆弾テロか、爆弾テロか。
บักคุดันเทโรคะแปลว่าหรือจะเป็นการระเบิดเพื่อเรียกร้องทางการเมือง
バンコク都心で爆発。死傷者多数。爆弾テロか、にせんじゅうごねんはちがつじゅうしちにち、月曜日。じゅうくじよんじゅうきゅうふん、タイ時間。
ฉะนั้นหัวข้อข่าวจึงแปลได้ว่าการระเบิดใจกลางเมืองกรุงเทพมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากหรือจะเป็นการระเบิดเพื่อใช้ความรุนแรงเพื่อเรียกร้องทางการเมือง
タイ、タイのテレビ報道によると、じゅうしちにち午後しちじごろ、バンコク都心のラチャプラソン交差点で爆発が起き、数十人が死傷、自動車、バイクなど数十台が破損した。報道、報道、報道。
โฮโด แปลว่า ข่าว หรือ การรายงาน
によると、によると、によると。
นิโยรุโตะ แปลว่า จากที่ได้ยินมาว่า เป็นการแสดงแหล่งข้อมูล หรือ ตามที่ จุดจุดจุด ภาษาอังกฤษเทียบได้กับคำว่า
According to, according to, according to.
ฉะนั้น ไทโนะ เทเรบิ โฮโดนิโยรุโตะ จึงแปลว่า จากข้อมูลข่าวทางโทรทัศน์ของไทย
タイのテレビ報道によると、タイのテレビ報道によると、タイのテレビ報道によると、午後しちじごろ、午後しちじごろ、午後しちじごろ、
โกโงแปลว่าช่วงบ่ายหรือ พี เอ็ม
ごろ、ごろ、ごろ、しちじごろ、しちじごろ、しちじごろ。
โกโร แปลว่าประมาณช่วงหรือตอน
じゅうしちにち午後しちじごろ、じゅうしちにち午後しちじごろ、じゅうしちにち午後しちじごろ。
จูชิจินิจิ โกโง ชิจิจิโกโร จึงแปลว่า วันที่สิบเจ็ดช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
交差点、交差点、交差点。
โคสเตน แปลว่า สี่แยก
ラチャプラソン交差点、ラチャプラソン交差点、ラチャプラソン交差点。
ราชประสงค์โคสเตน จึงแปลว่า สี่แยกราชประสงค์
起きる、起きる、起きる。
โอคิ มาจากคำกริยาว่าโอคิรุ แปลว่าเกิดขึ้นเช่น เกิดระเบิดขึ้น ตามเนื้อข่าวพูดว่า บะคุฮัตสึงะโอคิ
爆発が起き、爆発が起き、爆発が起き。
ทีนี้ลองมาฟังทั้งประโยคและแปล
バンコク都心のラチャプラソン交差点で爆発が起き、
เกิดระเบิดขึ้นที่แยกราชประสงค์ใจกลางเมืองกรุงเทพ
数十人、数十人、数十人、数十台、数十台、数十台。
ซูจูนิน แปลว่าหลายคน ถ้ามาดูกันทีละคำ ซู มาจากคำว่าคะสึ แปลว่า จำนวน จู มาจากคำว่าจู ที่แปลว่าสิบ นิน มาจากคำว่า ฮิโตะ ที่แปลว่าคน เมื่อรวมกันแล้ว เป็นคำใหม่หนึ่งคำ แปลว่า หลายคน หรืออีกคำในข่าวนี้ คือ ซูจูได แปลว่า หลายคัน
死傷、死傷、死傷。
ชิโช แปลว่า การบาดเจ็บและเสียชีวิต
自動車、自動車、自動車。
จิโดชะ แปลว่า รถยนต์
バイク、バイク、バイク。
ไบคุ แปลว่า จักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์ มาจากคำภาษาอังกฤษว่า
Bike, bike, bike.
破損、破損、破損。
ฮัซน แปลว่า เสียหายหรือพัง ทีนี้ลองมาฟังและแปลทั้งประโยค
数十人が死傷、自動車、バイクなど数十台が破損した。数十人が死傷、自動車、バイクなど数十台が破損した。
ประโยคนี้จึงแปลได้ว่า มีหลายคนที่บาดเจ็บ และเสียชีวิตมีรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์หลายคันได้รับความเสียหาย ประโยคต่อไปคือ
同交差点にある観光名所のエラワンの祠で爆弾が爆発したとみられている。同交差点。同交差点。同交差点。
โด แปลว่าเหมือน หรือ อันเดียวกับ มาจากคำว่า โอนาจิ โดโคสเตน จึงแปลว่า สี่แยกเดียวกันกับที่กล่าวมาแล้ว
同交差点。同交差点。同交差点。観光名所。観光名所。観光名所。
คังโคเมโช แปลว่า จุดเที่ยวชมสถานที่หรือแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว
エラワンの祠、エラワンの祠、エラワンの祠、祠、祠、祠。
โฮโคระ แปลว่า ศาล หรือศาลขนาดเล็ก
エラワンの祠、エラワンの祠。
เอราวัณโนโฮโคระ จึงแปลว่า ศาลพระพรหม
見られている、見られている、見られている。
มิราเรเตอิรุ มาจากคำกริยา มิรุ แปลว่า เห็น หรือ มอง แต่ทำเป็น รูปถูกกระทำ กล่าวคือแปลว่า ถูกเห็น ถูกสังเกตได้ว่า ทีนี้ลองมาฟังและแปลทั้งประโยค
同交差点にある観光名所のエラワンの祠で爆弾が爆発したとみられている。同交差点にある観光名所のエラワンの祠で爆弾が爆発したとみられている。
มีการสังเกตได้ว่าการระเบิดเกิดขึ้นที่บริเวณศาลพระพรหมซึ่งเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวบริเวณสี่แยกเดียวกัน ประโยคต่อไปคือ
ラチャプラソン交差点はバンコク伊勢丹が入居するショッピングセンター、エスシー、セントラルワールド、ゲーソンプラザといったエスシーが立ち並ぶタイ最大規模のショッピング街で、外国人旅行者も多い。伊勢丹、伊勢丹、伊勢丹。
อิเซตัน คือ ชื่อห้าง อิเซตัน
入居、入居、入居、入居する、入居する、入居する。
นิวคิโยะ แปลว่า นำไปสู่ หรือ พาเข้าไป
ショッピングセンター、エスシー、ショッピングセンター、エスシー、ショッピングセンター、エスシー。
ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ย่อสั้นๆว่า เอส ซี มาจากภาษาอังกฤษว่า
Shopping center, shopping center, shopping center.
立ち並ぶ、立ち並ぶ、立ち並ぶ。
ทัจจินาราบุ แปลว่า เรียงราย หรือ ตั้งเรียงราย
大大規模、大大規模、大大規模。
ไซไดคิโบะ แปลว่า ใหญ่ที่สุด หรือ ขนาดใหญ่ที่สุด
ショッピング街、ショッピング街、ショッピング街。
ช้อปปิ้งไก แปลว่า เมืองเมืองหรือถนน หรือเขตแห่งการช้อปปิ้ง
外国人旅行者、外国人旅行者、外国人旅行者。
ไกโคคุจินเรียวโคชะ แปลว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
多い、多い、多い。
โอ้ย แปลว่า จำนวน มาก ทีนี้ลองมาฟังและแปลทั้งประโยค
ラチャプラソン交差点はバンコク伊勢丹が入居するショッピングセンター、エスシー、セントラルワールド、ゲーソンプラザといったエスシーが立ち並ぶタイ最大規模のショッピング街で、外国人旅行者も多い。
สี่แยกราชประสงค์เป็นย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยมีห้างต่างๆเรียงรายไม่ว่าจะเป็น เกสรพลาซ่า เซนทรัลเวิลด์ซึ่งจะเชื่อมต่อเข้ามายังห้างอิเซตันกรุงเทพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มีมากมาย